สวัสดีค่ะดิฉันเฟื่องเฉลิมบุตรแก้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมธีรพงษ์ช่วยหารครับ
วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาผู้เข้าร่วมฟังการอภิปรายทุกท่านนะคะ ออกมานอกสถานที่สักนิดนึงนะคะ
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมแปลงผักเพื่อสุขภาพกันนะครับ
วันนี้นะคะเราได้มีการรับเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะ อีกสองท่านนะคะ ก็คือคุณนรินทร์พรสุริศรียานะคะ และคุณจิรนันท์อมรราชค่ะ วันนี้นะคะทั้งวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ จะพาผู้เข้าร่วมฟังการอภิปรายนะคะ ไปฟังไปดูแปลงผักนะคะ ซึ่งเป็นแปลงผักชีวภาพนะคะ ปลูกโดยใช้ปุ๋ยชีวภาพนะคะ ไม่มีการใช้สารเคมีนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็ขอยกหน้าที่นะคะ ให้กับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรนันท์มูลราชนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนลินทร์พรศรีศรียาค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาชมแปลงผักเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแปลงผักของผักกาดกวางตุ้งนะคะ เดี๋ยวเราไป
ค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะสำหรับฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ที่ปลูกโดยใช้สารเคมีทั้งสิ้นนะคะ เราจะปลูกโดยใช้ปุ๋ยชีวภาพล้วนๆเลยค่ะ คุณนรินทร์พร
ค่ะ ซึ่งผักกาดกวางตุ้งนะคะ มีวิตามินแล้วก็มีกากใยอาหารช่วยในระบบขับถ่ายดีมากเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมผักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผักกาดหอมนะคะ เชิญไปเชิญชมได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะสำหรับในแปลงนี้นะคะ จะเป็นแปลงผักกาดหอมนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าผักกาดหอมนะคะกำลังเป็นที่นิยมของตลาดนะคะ เพราะว่าสาวๆเดี๋ยวนี้นะคะ ให้ความสนใจในการรับประทานสลัดผักกันมากขึ้นนะคะใช่ค่ะคุณจีรานันท์คะ
ค่ะ ส่วนผักแปลงนี้เราก็จะปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีด้วยนะคะ จะเป็นปลูกโดยใช้ปุ๋ยชีวภาพล้วนๆเลยค่ะ ดูผักพวกเรานะคะสวยงามค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญชมเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับนี้ก็จะเป็นแปลงผักของแมงลักนะคะ แมงลักเป็นพืชสมุนไพรนะคะ ที่ให้ประโยชน์มากมายเหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับแมงลักนะคะ คนอีสานจะชอบนำไปปรุงแต่งอาหารนะคะ เพราะว่าให้รสชาติกลิ่นหอมค่ะ
ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูแปลงข้าวโพดกันเลยค่ะ
ค่ะ เอา
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลง
ข้าวโพดนะคะ เป็นธัญพืชชนิดหนึ่งที่ให้โปรตีนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าข้าวโพดสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นับนับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้สารเคมีอีกตัวหนึ่งนะคะ คุณนรินทร์พรที่เราปลูกเองด้วยโดยใช้สารชีวภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ แปลงข้าวโพดของพวกเราอีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ แปลงข้าวโพดของพวกเรา
เป็นไงบ้างคะผู้เข้าร่วมฟังการอภิปรายทุกท่านนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะนำสาระความรู้นะคะ มาให้พวกท่านไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับการที่พามาชมสวนผักเพื่อสุขภาพในวันนี้นะคะ
ครับ แล้วก็หวังว่าทุกทุกท่านที่เข้าฟังการอภิปรายในครั้งนี้ก็จะได้รับความรู้แล้วก็นำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ในอนาคตให้เกิดประโยชน์กับตนเองในการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพครับ
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ